สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 15 ธันวาคม 2567 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ สองไม้เท้านะคะ การมองการไกล มองไปถึงอนาคต มองถึงวันข้างหน้านะคะ บางคนมีโอกาสเดินทาง ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ การงานขยันกระตือรือร้น บางคนเป็นคนเซาให้กับคนโน้นคนนี้ เป็นที่ปรึกษาให้กับคนโน้นคนนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ10เหรียญนะคะ จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะนักการค้าการขายนะคะ วันนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคาร ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะ น้องๆหนูๆนะคะ บางคนก็เรียกว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะ หรือว่าด้านการเรียนการศึกษานะคะ มีความตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสเริ่มงานใหม่ใครรองานอยู่นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีสามดาบนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ ระบบทางเดินหายใจ หายใจเจ็บคอติดขัดมีเสมหะนะคะ ใครที่ดูดบุหรี่นะคะ หรือว่าดื่มน้ำเมา รวมทั้งระวังคำพูดนะคะของเรานะคะ วันนี้อาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่เป็นโสดช่วงนี้นะคะ จะมีแม่สื่อแม่ชักแนะนำชักจูงให้รู้จัก หรือบางคนมีโอกาสเจอกันในสายงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ พักผ่อนร่วมกัน บางคนมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะ โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข 2003 นะคะ 2003 นะคะ คนวันจันทร์นะคะ 3ถ้วยนะคะ ความสุขนะคะ ความ รักความผูกพันนะคะ เกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกัน หรือบางคนก็อาจจะมีโอกาสไปร่วมงานเลี้ยงนะคะ งานเฉลิมฉลองนะคะ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ สามเหรียญนะคะ การพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะ ในเรื่องของการงานจะประสบผลสำเร็จนะคะ การค้าการขายจะมีลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าประจำจะแวะเวียนกลับมานะคะนะสามเหรียญเขาเรียกว่าปากเป็นเอกต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ ลูกค้าเก่าๆนะคะ ช่วงนี้จะเขาเรียกว่าไม่ห่างหายไปไหนนะคะนะธุรกิจก็ ไม่เงียบเหงานะคะสองถ้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆ มิตรใหม่ๆกัลยาณมิตรใหม่ๆ Tower นะคะ นะ Tower ขึ้นมานะคะ วันนี้นะคะ ใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะ เราต้องรอบคอบนะคะนะอุบัติเหตุเล็กใหญ่เราต้องไม่ประมาทมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่นะคะสำหรับใครบางคนหรืออาจจะอยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้นะคะ ตอกเสาเข็มซ่อมแซมปรับปรุงนะคะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียก็ได้ด้วยเหมือนกัน หรือเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราต้องตกอกตกใจการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแบบปุ๊บปั๊บแบบกระทันหันก็ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยนะคะ หรือว่ามีโอกาส เกี่ยวข้องกับงานอวมงคลก็ได้ด้วยนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะ หรือว่าเรียกว่าขวากท้องฝากครรภ์ก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ จะพบรักพบคนถูกใจนะคะ เป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข3326นะคะ3326นะคะ ต่อไป คน วันอังคาร คนวันอังคารนะคะสองไม้เท้านะคะ การมองการไกลมองไปถึงอนาคตนะคะ มองไปถึงวันข้างหน้า การงานนะคะ โดดเด่น โดยเฉพาะเรื่องของโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือว่าสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษานะคะ ต้องมี buddy หรือว่างานบางอย่างเราทำคนเดียวไม่ได้ บางคนทำงาน2อย่าง3อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ดวงดีนะคะ เป็นไพ่ lucky นะคะก็เรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆ ได้งานแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบฟลุกๆ ได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึง บางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะได้ดี หรือเกี่ยวข้องกับมรดกนะคะ จากบรรพบุรุษก็ได้ด้วยนะคะสองเหรียญนะคะ การเงินก็เขาเรียกว่า หมุนผันหาเงินหาทองช่วงนี้นะคะ บางคนกำลังหมุนเงินก้อนใหญ่อยู่ก็ได้ด้วยนะคะ หรือการซื้อทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างนะคะ การผ่อนผันนะคะ เกี่ยวกับทรัพย์สินก็ได้ด้วยนะคะ 1ถ้วยนะคะซื้อบ้านใหม่นะคะนะผ่อนผันนะคะก็ความสำเร็จนะคะมีดวงเรียกว่าเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ นะกินทานอาหารเต็มโต๊ะนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ นะจะมีคนชักแนะนำหรือว่า มีคนช่วยเหลือในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ สุขภาพใครเจ็บป่วยไม่สบายนะคะอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของ ความ โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่นะคะแล้วก็หมายเลขโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข2021นะคะ2021คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ คนวันพุธ3ถ้วยนะคะเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันนะคะมีโอกาสไปร่วมงานเลี้ยงนะคะบางคนอาจจะได้รับคำเชิญนะคะไปร่วมงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้1ดาบมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะในช่วงนี้นะคะบางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ ในช่วงนี้นะคะมักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับ ร้านอาหารนะคะกินทานอาหารร่วมกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนโสดนะคะจะมีคนเข้ามานะคะ แต่ก็ต้องดูเหมือนกันนะคะบางคนมักจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะเข้ามาพัวพันด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข3109นะคะ3109นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ9ถ้วยนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะช่วงนี้นะคะนะมีโอกาสไปร่วมงานเลี้ยงนะคะงานเฉลิมฉลองนะคะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆสเตรนถึกอึดอดทนนะคะในเรื่องของการงานนะคะนะมีความมุ่งมั่นแข็งแกร่งนะคะวันนี้อาจจะมีงานใหญ่ๆเข้ามานะคะ แต่ทุกอย่างคนเคลียร์ปัญหาได้ดีนะคะเจ้าชาย ดาบนะคะมีดวงเดินทางแบบกระทันหันบางคนเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะคะแต่เราก็ต้องเข้าไปเคลียร์ต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ ใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่านะคะนะอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะหรือว่าลูกน้องออกแบบกระทันหันก็ได้นะคะทำให้เราต้องมีเหตุที่ต้อง เดือดร้อนหรือว่าต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะได้ด้วยนะคะสุขภาพช่วงนี้นะคะระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะปวดหลังนะคะปวดข้อมือนะคะ ความรัก นะคะของคนที่ เป็นโสดนะคะจะมีคนเข้ามานะคะมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจแต่สำหรับใครบางคนนะคะมักจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะอยู่คนเดียวได้นะคะเขาเรียกว่าสเตรนนี่เป็นคนที่จะ ลำแข้งลำขานะคะจะไม่ค่อย หวังกับ เรียกว่าจะอยู่คนเดียวได้นะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24นะคะมีเลข9280นะคะ9280นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์10ดาบนะคะ คนวันศุกร์ช่วงนี้นะคะเครียดนะคะใครหลายๆคนเขาเรียกว่ามีความเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานหรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะการเงินนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาหมุนติ้วๆเลยนะคะมีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะมีโอกาสหยิบยืมนะคะการเงินนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะการงานวันนี้นะคะต้องระวังต้องรอบคอบนะคะการงานแข่งขันสูงนะคะ นะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ นะเราก็ต้องไม่ใจร้อนนะคะจะทำอะไรวันนี้นะคะขอให้ใจเย็นมีโอกาสมีปากเสียงนะคะกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะหรือบางคนก็เรียกว่าการงานอาจจะเหนื่อยไม่ได้ดั่งใจอาจจะล่าช้าไปบ้างนะคะหรือว่ากับลูกค้าก็ต้องรอบคอบนะคะนะเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะ ก็เรียกว่าถ้าห้าไม้เท้าขึ้นมานะคะมักจะมี ปากเสียงนะคะน่าจะเป็นกับลูกค้าจะเป็นกับคนใกล้ตัวนะคะกับเพื่อนเราก็ต้องระวังนะคะ โอ้โห คนวันศุกร์นะคะวันนี้ต้องสงบปากสงบคำนะคะนะใครที่มักจะโดนถูกติฉินนินทานะคะการโดนใส่ร้ายการโดนว่าร้ายการโดนเอารัดเอาเปรียบการโดนกดดัน นะคะจากเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมงานนะคะอยากออกงานอยากย้ายงานนะคะนะอยากลาออกนะคะความคิดนะคะก็เข้ามานะคะส่วนใครนะคะ ที่ทำงานทางด้านประเภทแพทย์หมอพยาบาลนะคะทุบขุดเจาะนะคะ นะก่อสร้างคนขายประกันนะคะพวกนี้นะคะมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะงานทางด้านประเภทนี้งานเยอะนะคะงานเยอะงานมากนะคะส่วนใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้นะคะช่วงนี้นะคะหรือว่า เขาเรียกว่าการเงินที่รายจ่ายเยอะโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียสุขภาพนะคะก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพบางคนอยู่ในช่วงของการ หมอนัดรอเกี่ยวก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะนะกินยาหาหมอนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ความรักก็ต้องระวังอารมณ์มีโอกาสมีปากเสียงนะคะกับคนรักนะคะวันนี้ต้องใจเย็นนะคะมีอะไรก็ต้องคิดก่อนที่จะพูดนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะวันนี้โชคลาภนะคะไม่โดดเด่นนะคะส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24นะคะมีเลข0 2 5 8นะคะ0 2 5 8นะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันเสาร์นะคะเจ้าชายดาบนะคะมีช่วงนี้คนวันเสาร์มีดวงเดินทางนะคะแบบกระทันหันนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะแบบเร่งรีบนะคะแข่งกับเวลาก็ได้ด้วยนะคะราชินีเหรียญในเรื่องของการเงินนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนได้มีโอกาสได้เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือวันนี้นะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะผู้หญิงผิวขาวมักจะนำความสำเร็จมาให้นะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารจะประสบผลสำเร็จนะคะบางคนมรดกนะคะจากบรรพบุรุษรวมทั้งมีดวงมีโชคมีลาภด้วยนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะ นะเขาเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ นะการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะความสำเร็จ10ถ้วยนะคะความสุขนะคะความสมหวังเขาเรียกว่าได้ในสิ่งที่ตัวเอง คาดหวังไว้นะคะก็ กินทานอาหารร่วมกันเฮฮาปาร์ตี้กับคนในครอบครัวนะคะนะเขาเรียกว่าความสุขก็มานะคะกินเลี้ยงนะคะ นะเกี่ยวข้องกับ คนรักเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะ นะช่วงนี้นะคะกินทานอาหารเต็มโต๊ะนะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครมักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะพักผ่อนร่วมกันคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะจะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงบ้านเลขที่นะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีหมายเลข0 0 0 0นะคะ0หมดเลย0เด่นเลข0แล้วกันนะคะ นี่คือดวงชะตาของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ